พี่น้องเบิ่งน่ะได้หลายบ่
เกี่ยวทางนั้นก็เพียนตักน้ำมาใส่กับปลา
มีปลาเค็งปลาสลิดพี่น้องพอปลาคอได้หลายอยู่ อุ้ยสาน้อยๆเด้พี่น้องนี่
ยายมาเอาปลาไปกินเด้อ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยคือสิได้สดเฮ้พี่น้อง
หน้าเฮานี่ละ
มี
บ่มีแต่เป็นแล้วอะ
อันนี้สาสองเด้อพี่น้องกำลังสิลงสูบน้ำที่ไปล้างขานำเขาก่อนนะ ล้างขาล้างขาพี่น้อง ไปเกียกขี้ตมเนี่ย บรรยากาศเบิ่ง สิได้สดให้เบิ่งว่าเป็นตาอาบน้ำแท้ อุ้ยทางขี้ตมบอกดีปานหยัง โอ้ยเย็นดีเย็นดี สานี่สิลงอยู่พี่น้อง
011
011 อุ้ยโอ้ยปลากระเด็นกระดอนใช่
เห็นบ่ล่ะ
เบิ่งรู้นี่หลายบ่ได้ตักกลางหน่อยนี่
พวกตัวใหญ่เด้อสางน้อยๆพะนาปลาหลายพี่น้อง
บ่ทันได้เบิดเด้อ
เออบ่ทันได้เบิด
เอาคือจับเอาเบิด
เมียตัวเรากลับขึ้นเราไม่เห็นออกจากป่าเลย
ก็จับเอาเบิดเมียก่อนนั่นน่ะ
มันเข้า
อุ้ยปลาน้อยๆสาน้อยๆแม่พี่น้องหลายอยู่พุ่น
กลมก็หลายบ่
เอาบ่ทันเบิดพะนาบ่ได้เล่มเบิดนะเพิ่นว่าเพิ่นเมีย
เดี๋ยวก็ขึ้นเกาอีก
เห็นบ่ อันนี้สาที่สอง
ผมบ่จงไปถ่ายทุนรอนี่นำแต่ตัว
หลายผู้ดอกเจ้าของ
เออ
น้ำหมดเนี่ย
เออว่าจะให้หลาย
เอาแต่เขาอ่อนหนีด้วยนะแม่แมวผนังไม้ผนัง
โอ้ยบ่ได้เอาเปรียบมันเอามันแขน
นี่สาที่สองพี่น้องปั๊มน้ำอยู่ อันนี้เป็นบ่แม่นสาดอกเนาะ เขา <laughs> เอิ้นอีหยังบุ
เขาเอิ้นสร้าง
สา <laughs> ฮะ